ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ณ สวน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านผู้อาวุโสขอ แต่เป็นความหวังดีจากข้าเอง ก่อนหน้าที่เจ้าค้นพบเปลวไฟแท้จริงเมฆาแดงสีทอง ข้าได้บรรลุสู่เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ เปลวไฟแท้จริงเมฆาแดงสีทองนั้นมีความสำคัญต่อข้ามาก ข้านั้นเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนมากมาย นี่ถือเป็นสิ่งที่ข้าอยากตอบแทนเจ้า หากเจ้าตอบตกลง ข้ามั่นใจเลยว่าจะทำให้เจ้าบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สามภายในสามปี ไม่สิภายในสามร้อยปี เปิดสวรรค์ลำดับที่สาม ข้าทราบดีว่าเจ้านั้นมีโชคได้หลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดธาตุไม้ที่สูงกว่าลำดับที่สี่อยู่ในร่างกาย แต่เจ้าก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเพียงสิ่งเดียว หากว่าเจ้าไม่สามารถหาวัตถุดิบที่อยู่ในระดับเดียวกันได้ ในอนาคตเจ้าก็จะมีข้อจำกัดในการบ่มเพาะ แม้ว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จในอนาคตก็ตามแต่ ขอบคุณสำหรับความกรุณาของท่าน ข้าขอเก็บมาคิดก่อน ตอนนี้ข้าคิดว่า ตอนนี้ข้าควรเป็นแค่คนงานสวนไปเสียก่อน ทำไมล่ะ ท่านน่าจะทราบดีว่าข้าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้สามเดือน แม้ว่าจะสร้างประโยชน์ แต่ข้าก็ได้รับประโยชน์นั้นแล้ว หากจะให้ข้าไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าขึ้นตอนนี้ เกรงว่าคนงานคนอื่นอาจจะมีปัญหาได้ หาได้ยากยิ่งคนที่มีความจริงใจเช่นเจ้า หากเจ้าต้องการเช่นนี้ก็ตามใจ แต่หากเจ้ายอมรับข้อเสนอเมื่อไหร่ อย่าลังเลที่จะมาพบข้า ขอบคุณสำหรับความกรุณา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ตูหลูเฟิงจะชื่นชอบข้า มันจะต้องมีอะไรแปลกๆกับเรื่องนี้แน่ ที่พัก ตอนนี้ดึกมากแล้ว ข้ายังไม่ได้พักผ่อน เจ้ามีอะไร ไม่มีอะไร แค่อยากเอาของขวัญมาให้ เจ้าชอบหรือเปล่า น้ำค้างบริสุทธิ์ เจ้าซื้อมาได้อย่างไร ข้าไม่ได้บอกหรอกว่าจะซื้อเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าหยอกล้อข้าเล่น นี่มันวัสดุ วัตถุดิบต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สาม มันมี มันล้ำค่ามากเกินไป เจ้าเก็บมันเอาไว้เองเถอะ สิ่งนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับเจ้า ข้าไม่ต้องการวัตถุดิบลำดับสาม ในตอนที่ข้ามาถึงที่นี่ใหม่ๆ ข้ามีความทะเยอทะยานมากที่จะแข็งแกร่งขึ้น แต่ด้วยความจำกัดมากมาย เลยไม่มีโอกาสได้ทำตามความต้องการของตัวเอง จนความต้องการได้หายไปหมดแล้ว อืม จะถือว่าข้ายืมเงินเจ้า และเมื่อข้ามีโอสถเปิดสวรรค์ที่มากพอ ข้าจะจ่ายคืนให้เจ้ากับแน่ ไม่ต้องหรอก นี่ถือเป็นคำขอบคุณที่คอยดูแลข้ามาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม หากว่าคนงานต้องการควบแน่นสิ่งนี้ แล้วจะดูแลสวนยังไง คงไม่ใช่ต้องดูแลสวนและควบแน่นไปพร้อมกันหรอกนะ สิ่งนี้สามารถยื่นเรื่องได้ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าผู้ดูแลจะยอมรับหรือไม่ อาจจะต้องใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปีกว่าที่เจ้าจะมีโอกาสได้ควบแน่นสิ่งนี้ แบบนั้นคงไม่ได้หรอก โจเจิ้งไม่ยอมแน่ อีกที่พักหนึ่ง ผู้ดูแลโจ ลองสิ่งนี้สิครับ ข้าไปซื้อมาจากเมืองคนงาน สุรากับผักพวกนี้คงแพงมาก ไม่แพงขอรับ ไม่แพง แต่ข้ามั่นใจว่ามันทำให้ผู้ดูแลโจมีความสุขได้ ไอ้เจ้านี่มันเป็นบ้าอะไรถึงได้เชิญข้ามากินอาหารที่จวน ผู้ดูแลโจ เรื่องของข้าท่านมีความเห็นอย่างไร ข้าช่วยเหลือเจ้าไม่ได้จริงๆ ข้าช่วยเหลือเจ้าไม่ได้จริงๆ ไม่มีแม้แต่อำนาจใดๆ เพราะสิ่งนี้เป็นคำสั่งจากพี่ตู่ ผู้โสตู่เป็นบ้าอะไร อาณาเขตจิตวิญญาณไฟมีตั้งเยอะแยะ แล้วทำไมต้องเป็นเขตที่ข้าดูแลด้วยล่ะ แต่ข้ามีความสัมพันธ์กับที่แห่งนั้นจริงๆนะขอรับ ข้าไม่อยากจากที่นั้นไป คิดว่าข้าโง่ไง เพราะเตี้ยโหยอยู่ข้างๆเจ้านะสิ ข้าช่วยเหลือเจ้าไม่ได้จริงๆ พี่ตู่กล่าวและกำชับ และยังมอบหน้าที่ให้ข้าตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ตอนนี้ผู้ดูแลอาณาเขตไฟ อาณาเขตจิตวิญญาณไฟก็คือพี่ตู่ พี่ตู่สนใจเขาสนใจเขาค่อนข้างพิเศษ แล้ววันนี้ยังลงไปคุยกับเขาอีก หากว่าเจ้ากลับไปแล้วจะอธิบายยังไง ฮะ ผู้โสตู่ลงมาคุยกับเขาด้วย ผู้แลโจ เช่นนั้นข้าไม่ขอกลับไปที่เดิมก็ได้ แต่ขอไปอยู่อีกฟากของที่เดิมได้ไหม สิ่งนี้คงจะไม่ยากใช่ไหม การจะย้ายคนนั้นต้องมีเหตุผล หากว่าที่แห่งนี้ไม่มีปัญหา ทำไมต้องย้าย ก่อนหน้านี้ก็เห็นทำแบบนี้เป็นว่าเล่น แล้วจู่ทำไมถึงคราวข้าถึงเอาแต่ปฏิเสธ แทนที่จะกังวลเรื่องเขตดูแลเจ้ากังวลเรื่องของคนดีกว่าไหม เขาดูแลหายยังเปลี่ยนได้ แต่คนหายจะเอาอะไรมาเปลี่ยน ใคร จะใครอีกล่ะ เซียวเตี้ยเกิดอะไรขึ้นกับนาง เกิดอะไรขึ้นกับแม่นางเตี้ยโหย หากในตอนนี้ก็คงไม่มีอะไร คงจะอยู่ดีกินดีนอนหลับสบาย ผู้แลโจ กล่าวมาตรงๆ ข้าเป็นคนตรงไปตรงมา ข้าไม่ชอบอะไรที่มันอ้อมค้อม เพราะว่าเจ้าเป็นแบบนี้ไง เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกหลอกใช้ อย่ากล่าวถึงมันเลย ดื่มกันเถอะ ดื่มบ้าอะไร เสียนหยง เจ้าทำอะไร ผู้แลโจ ข้าชวนท่านมาดื่มในวันนี้ แต่ท่านกลับมาสร้างความอึดอัดใจให้ข้า ข้าหรอที่เป็นคนทำ ทำไมเจ้าถึงไม่คิดว่าเป็นคนอื่นบ้างล่ะ ข้าไม่สนใจ อะไรทั้งสิ้น หากว่ามีอะไรจะกล่าว ก็กล่าวออกมาตรงๆซะเถอะ ก็ได้ เจ้าอย่าเสียใจทีหลังแล้วกัน เบิกตาเจ้าดูให้ชัด นี่ไม่ใช่จวนของเสี่ยวเตี้ย อย่างข้าให้มืดค่ำเช่นนี้ เจ้ากล้าผลักเสี่ยวเตี้ยออกมาจากจวนได้ยังไง คืนนี้หนาวเหน็บเช่นนี้บุรุษกับสตรีอยู่ร่วมกันสองต่อสอง เจ้าคิดว่าเด็กคนนั้นมันคิดทำอะไร ไอ้สารเลว ข้าจะฆ่าเจ้าซะ คนงานไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้กันในจวน หากว่ามีการทำร้ายกันเกิดขึ้น เจ้าจะต้องถูกจองจำเป็นสามสามปี ถึงร้อยปี ขึ้นอยู่กับความรุนแรง แต่หากเจ้าฆ่าเขา เจ้าก็จะถูกฆ่าด้วย เจ้าอยากตาย ข้าจะลงมือกับเขา แค่เอาชนะพอ แต่เจ้าจะต้องถูกจองจำสามปีเลยนะ และในตอนที่เจ้าอยู่ในนั้นเป็นเวลาสามปี เจ้าคิดดูว่าระหว่างพวกเขา มันจะเลยเถิดไปไกลถึงไหน ข้าไม่ได้อยากจะไปยุ่มย่ามกับสตรีของเจ้าหรอกนะ แล้วถ้าท่านจะบอกว่าให้ข้าเพิกเฉยต่อมันหรือ ก็อย่าทำด้วยมือของตัวเองสิ อืม เอ้ย ดื่มแล้วก็กล่าวอะไรแปลกออกไปแล้วสิ ไม่ไหวไม่ไหว กลับพักผ่อนดีกว่า เสียงหยง เจ้าสู้ข้า ข้าไม่คิดว่าตัวเองเป็นคู่ต่อสู้ของท่าน แต่เรื่องของเสี่ยวเตี้ยเกี่ยวกับข้ามาก หากว่าท่านมีแผนอะไรโปรดกล่าวกับข้า แล้วข้าจะขอบคุณท่านอย่างมาก ข้าไม่ได้อยากจะกล่าวเลยจริงๆ แต่หากเจ้าปรารถนา ข้าไม่ได้จะชี้นำเจ้าหรอกนะ ก็แค่ ผู้แลโจ ไม่ต้องวนไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับท่าน ผู้แลโจคนนี้โหดเหี้ยมยิ่งนัก หากว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งนี้ไม่ว่ายังไงอย่างข้าก็ต้องตายแน่ ถือว่าข้ากล่าวไปแล้ว หากเจ้าจะลงมือคิดให้รอบคอบที่สำคัญข้าไม่เกี่ยว ขอรับผู้แลโจ แต่หากข้าไม่ได้ทำตามที่ท่านกล่าว ก็ต้องขอโทษด้วยนะขอรับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า นั่นสิ นั่นสิ ไม่เกี่ยวกับท่านนี่นา มาเป็นความปรารถนาของข้าเองล้วนๆ เอาละ มาดื่มกันต่อเถอะ ข้าไม่รู้ว่าความคิดนี้จะเป็นพรหรือคำสาปต่อเขา อย่างไรก็ตาม คันธนูง้างออกแล้ว จะมีแต่จะต้องยิงออกไปเท่านั้น เมืองคนงาน ภัตตาคารชิง มีสถานที่เช่นนี้อยู่ในเมืองคนงานด้วยหรือ แปลกตรงไหน สถานที่แบบนี้ไม่ว่าที่ไหนมันก็มีทั้งนั้นแหละ สตรีเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน ก็คนงานเหมือนกับเรา เลิกกล่าวไร้สาระแล้วไปหาสตรีมาดูแลเจ้าเสีย แม้ว่าจะมีการค้าประเวณีที่นี่ แต่คนไม่ค่อยคละคลุ้ง ไม่ได้ต่างไปจากโรงน้ำชาทั่วไป ผู้อาวุโสฝาง เป็นไงบ้างนะ ข้านั่งรอที่โต๊ะอยู่นานแล้ว ยังไม่ออกมาสักที พี่ชายรอสหายอยู่หรือ อืม รู้ได้ยังไง แล้วจะรอไปทำไม ข้าได้ยินมาจากพี่สาวที่นั่นว่าทุกครั้งที่เขามา เขามักจะอยู่นานเสมอ ตาเฒ่านะตาเฒ่า ขอบคุณที่เตือนข้า แม่นาง มีอะไรหรือเปล่า มาครั้งแรกเหรอ พี่ชายเจ้าไม่ต้องการที่จะ เอ่อ ลอง อย่าปิดบังไปเลย ใช่ ใช่ ข้ามาที่นี่ครั้งแรก และพี่สาวมาที่นี่ทำไม อย่างที่ชายชรากล่าว คนแบบไหนกันที่จะมาที่นี่ พี่หยาง เจ้ามาผิดที่หรือเปล่า พี่ฟาง เจ้าหมายความว่ายังไง แม่นางเจ้าจะเข้าหาใคร เจ้าควรใช้สายตาหน่อยนะ หากไปเจอคนไม่มีกระตังจะแย่เอา พี่ชายอย่าล้อเล่น ล้อเล่นอะไร เจ้านี่เพิ่งจะมาที่นี่ไม่กี่เดือน จะเอาเงินที่ไหน จากการทำงาน หากเจ้าเผลอไปกับเขา เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้เจ้า แต่ข้าน่ะแตกต่างกับเขา มาเถอะแม่นาง เจ้าจะต้องพอใจแน่ เช่นนั้นก็รบกวนพี่ฟางด้วย ขอตัวก่อน ไม่ต้องมาสนใจเขา มาเอาข้าเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปสนุกเอง พี่ฟาง วันนี้กินยาผิดหรือเปล่า ข้าไม่ได้ป่วย แล้วทำไมต้องกินยา เช่นนั้นทำไมถึงต้องกล่าวถากถางข้า ทั้งๆที่ไม่มีผลด้วยล่ะ นั่นมันป่วยชัดๆ ดูถูกอะไร เจ้ากล่าวมาสิว่าข้ากล่าวอะไรผิด หากว่ามันถูกอย่างนั้น ที่ข้าว่าก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> บุช อ้อ นานมาแล้วที่ไม่มีใครทะเลาะกันแบบนี้ สายผู้นี้จะใกล้ยิ่งนัก เจ้ากล้าทำข้า โทษทีโทษที ก็เจ้ามันน่าซัดหน้าซะนี่ ข้าช่วยไม่ได้จริงๆ เจ้าบ้า เจ้าอยากมีเรื่องกับข้าใช่ไหม เอาเร็วเร็วเลย เอาเร็วเลย เอาให้หนัก หยุด พวกเจ้ากล้าดียังไง มาสร้างเรื่องในที่แบบนี้ เจ้าไม่รู้กฎของฉีเฉียวได้ไง พี่ชาย ข้าเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่กี่เดือน และนี่ยังเป็นความผิดครั้งแรก กฎก็คือกฎ ใครจะสนว่าเจ้าทำผิดครั้งแรก หรือไม่ เอาตัวพวกมันไป ตาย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  ตอนนี้มีเพียงเจ้าเจิ้งเท่านั้น ที่ช่วยเหลืออย่างข้าได้ ถ้าหากว่าเขาเต็มใจนะ แปลกแฮะ ทำไมจู่ๆฟางไถถึงเข้ามามายั่วยุข้า เขาได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ อะ อะ อาจารย์ พวกเจ้าทั้งสองช่างสร้างชื่อเสียงให้กับอาณาเขตจิตวิญญาณไฟของข้าจริงๆ เข้ามาในที่แห่งนี้เพราะความหึงหวงเลยนะ เจ้าจะบอกว่าพวกเจ้าถูกจับไว้ที่นี่ เพราะพวกเขาเข้าใจผิด เจ้าทราบหรือไม่ว่าโทษของคนงานที่ต่อสู้กันคืออะไร ถูกจองจำสามถึงร้อยปี อะ อาจารย์ ช่วยข้าด้วยขอรับ อย่างไรก็ตาม ข้าพอจะรู้จักกับหัวหน้าสาขา สายตรวจที่จับกุมพวกเจ้าอยู่ หากว่าครั้งนี้น่าจะพอช่วยเหลือได้ แต่หากเป็นครั้งหน้า ข้าจะลงโทษพวกเจ้าซ้ำ ขอบคุณอาจารย์ ความช่วยเหลือครั้งนี้ ข้าจะไม่มีวันลืม ใจดีแปลกๆแฮะ ออกไปจากที่นี่สิ เจ้ารออะไรอยู่ กลับไปดูแลเขตของเจ้าซะ เพราะหากมีอะไรเกิดขึ้น ข้าไม่สามารถสนใจชีวิต และความตายของเจ้าได้ หัวหน้าผู้ดูแลจะมา เออ หัวหน้าผู้ดูแลจะมาถึงแล้ว ต้องรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ เพราะหากมีปัญหา ไม่มีใครปกป้องเจ้าได้ ขอรับ เมืองจตุรัส สายแล้ว ข้าขอตัวก่อน อย่างไข้ เจ้าคนไม่มีมารยาท ผู้ดูแลโจช่วยเหลือเจ้าไว้ เจ้าไม่คิดจะกล่าวขอบคุณสักคำ ครั้งนี้เจ้าทำได้ดี ข้ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาจารย์ทั้งสิ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆขอรับ เยี่ยม เจ้ากลับไปที่สวนเถอะ อย่าทำอะไรโง่ๆออกมา ข้าจะรอเจ้า สวน มีผลจิตวิญญาณหายไป ก้านมันยังสดอยู่เลย ซึ่งหมายความว่ามันเพิ่งถูกนำออกไป ไม่ถึงก้านธูป ใครมันโง่เง่ามาทำเรื่องแบบนี้กันนะ ณสวน แต่ข้าคิดว่าคงไม่ใช่ฝีมือของโจเจิ้งกับฟางไถหรอก เขาคงไม่ได้โง่ขนาดนั้นที่ทำแบบนี้ อีกอย่างเขาก็อยู่กับข้าเมื่อชั่วยามก่อนด้วย แล้วจะมีใครนะที่คิดทำอะไรแบบนี้ได้ หรือว่าจะเป็นเสียงหยง แต่ข้าเขาไม่ได้มีความขับข้องใจกัน แล้วทำไมเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ อืม ผู้แลมาแล้ว มาเร็วเกินไปแล้ว ขอละขอละ อย่าเพิ่งสนใจเขตนี้ นี่ขุนพลไก่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่สวนได้ล่ะ หัวหน้าผู้ดูแลเข้าใจถูกแล้ว นั่นคือท่านขุนพลไก่ แย่แล้ว ลืมเลยว่าเจ้าไก่อยู่บนหัว เจ้าคนงานที่ทำให้ท่านขุนพลไก่ขุ่นเคือง ถึงขนาดต้องลงโทษเขาแบบนี้ ท่านหัวหน้าผู้ดูแลเข้าใจผิดแล้ว ท่านผู้อาวุโสกล่าวว่านี่คือการแสดงถึงความชื่นชอบและสนิทสนม โอ้ ต้องมาดูซะหน่อยแล้ว อย่างค่ายคารวะผู้อาวุโสทุกท่าน อย่างค่าย <laughs> ดูสิว่าเจ้า เจ้าตัวรอดยังไง เจ้าใกล้ชิดกับท่านขุนพลไก่เช่นนี้ได้ยังไง ข้าก็มิทราบขอรับ ท่านขุนพลไก่ ตกมาจากฟ้าเมื่อเดือนก่อนที่เขตดูแลข้า ท่านขุนพลไก่ ยังจะมาจิกผลไม้วิญญาณไฟ ข้าเลยห้ามเขาไว้ด้วยความโกรธ ข้านั้นทนไม่ได้จริงๆ ในฐานะคนงาน ผลผลิตสำคัญยิ่งกว่าชีวิต ข้าจำเป็นต้องทำให้ความอยู่รอด ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ข้ามาที่สวน เขาก็จะมาหลอกหลอนข้าอยู่เสมอ กลายเป็นว่า กลายเป็นความสนิทสนมสินะ อย่างไรก็ตาม เจ้าเก่งกาจมากที่มีความกล้าที่จะลงมือกับท่านขุนพลไก่ นายท่าน นี่คือคนที่จะกระจายไปทั่วอาณาเขตจิตวิญญาณไฟเพื่อสำรวจนี่ หรือว่าเขาค้นพบแล้ว ดูนี่สิ อย่างไข้เจ้าจะอธิบายได้ไหมว่าทำไม ถึงมีผลไม้จิตวิญญาณไฟในเขตของเจ้าหายไป ก่อนที่ท่านจะมาถึงข้าได้ นับจำนวนและ พบเห็นจำนวนที่ต่างจากเดิม และที่บันทึกไว้ ข้าจึงกำลังนับมันอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง จนนายท่านมาถึงที่นี่ เจ้ารู้ใช่ไหม โทษของการสูญเสียผลไม้คืออะไร ไม่ทราบขอรับ ทำลายรากฐานการบ่มเพาะเล็กน้อย และขับไล่ออกจากแดนฉีเฉียว ในกรณีที่ร้ายที่สุดคือฆ่าทิ้งทันที ผู้และผู้โสตูฟังก่อน เมื่อหลายวันก่อนข้ามีเรื่องและถูกขังไว้ที่คุก ข้าไม่ได้แตะต้องหรือยุ่งอะไรกับสวนเลย ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ มันไม่ใช่ฝีมือของข้า ข้าขอให้ผู้อาวุโสตูช่วยตรวจสอบด้วยขอรับ มันจะไม่ไม่ใช่ฝีมือของเจ้าได้ไง ในฐานะคนงานที่ดูแลเขตนี้ มีเพียง ผู้ที่ถือป้าย ของที่นี่เท่านั้น ที่ทำอะไรในส่วนนี้ได้ หากมันหายไป นั่นหมายความว่าเจ้าไม่มีคุณสมบัติ ที่จะดูแลมัน เว้นแต่ว่าเจ้าจะแจ้งกับผู้ดูแลมาก่อน โจเจิ้งหยางไค่ได้รายงานให้เจ้าทราบไหม ข้าน้อยไม่รับแจ้งขอรับ หยางไค่เจ้าจะแก้ตัวยังไง ข้าไม่เห็นด้วย การที่ผลไม้จิตวิญญาณหายไป มันจะมาลงโทษข้า ที่เป็นผู้ดูแลมันก็กระไร หากว่ามีคนขโมยไป เขาต่างหากที่ควรถูกลงโทษ อย่ากล่าวไปเรื่อย เจ้าคิดว่า จะมีคนกล้าขโมยผลไม้จิตวิญญาณในแดนสีเขียวเหรอ ข้าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในกรณีนี้ข้าทำได้แค่ตรวจสอบจิตวิญญาณของเจ้าเท่านั้น เพื่อให้ทราบว่าที่เจ้ากล่าวมา ไม่ใช่เรื่องโกหก แต่ถ้าตรวจสอบจิตวิญญาณแน่นอน ข้ายอมให้คนค้นหาความจริงจากจิตวิญญาณข้าได้ เพราะว่าข้านั้นไม่ได้มีความลับอะไร แต่หากว่าเขาจ้องที่จะทำลายจิตวิญญาณของข้า หลังจากนั้นข้าจะหมดสติ หัวหน้าผู้ดูแล สิ่งนี้เกิดขึ้นในอาณาเขตจิตวิญญาณไฟ ที่เหลือข้าจัดการเอง แล้วจะไปให้คำอธิบายกับท่านทีหลัง หลูเฟิง เจ้ามีเหตุผล ข้าจะยกหน้าที่ให้เจ้า ข้าต้องการอธิบายเรื่องนี้แก่ท่านจวิน ท่านเทียนจวินภายในวันนี้ จับเขาไว้ก่อน เอกเอกเอก เมล็ดผลจิตวิญญาณไฟ นายท่านเหมือนว่าโจรจะเปิดเผยตัวออกมาแล้ว <laughs> จะบอกว่าท่านขุนพลไก่ชอบเขาและเข้าใกล้เขา แต่ข้าคิดว่าเขากำลังมองหาโอกาสเพื่อจะที่จะใส่ร้ายเขามากกว่า ไปดูที่อื่นต่อ ในขณะที่ฟางไถและข้าถูกขังไว้ที่นี่เมืองจัตุรัส ก่อนที่โจเจิ้งจะไปรับข้า ข้าได้เปิดเขตของข้าเพื่อให้โจรเข้ามาเพื่อหาโอกาสโจมตีก่อนที่จะจากไป เพราะนอกจากข้ามีแค่โจเจิ้งเท่านั้นที่มีป้ายดูแลเขตนี้ เรื่องของวันนี้ต้องเป็นแผนของโจเจิ้งแน่ เจ้าไก่ขอบคุณมาก หากว่าไม่ได้เจ้าข้าคงจะต้องแย่แน่ๆ ได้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  วันนี้ข้ายอมให้เจ้า ว่าแต่เจ้ามีเมล็ดผลจิตวิญญาณไฟได้ยังไง เจ้าเคยกินมัน เจ้าเคยกินมันเข้าไปมากมาย แล้วทำไมเจ้าถึงช่วยข้าล่ะ เจ้าชอบข้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ว่ายังไงข้าขอบคุณเจ้าจริงๆที่ช่วยเหลือไว้ในวันนี้ หากว่าเจ้าอยากได้อะไร ข้าจะไปหามาให้เจ้า แซ่หยาง ยังไม่ถึงคราวตาย เช้าวันต่อมา หยางไค่ ไม่ดิ ไม่ใช่เสียงผู้หญิง หยางไค่ เรื่องเมื่อวานนี้ข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆ ผู้อาวุโส ไม่ต้องจริงจัง ข้าขอบคุณที่ท่านเป็นห่วง เจ้าคิดเช่นไร ข้าก็ดีใจ วันนี้ เจ้าเรียกข้ามา เจ้ามีอะไรอยากคุยกับข้า ข้าอยากถามว่าท่านจำเรื่องที่ท่านคุยกับข้าก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ เรื่องนั้นที่เจ้าปฏิเสธข้าน่ะเหรอ ข้าได้คิดทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่าจนมาถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ข้าได้ตระหนักว่าในฐานะคนงานดูแลสวนนั้น หลายสิ่งหลายอย่าง อยู่เหนือการควบคุมของข้า สายน้ำมักไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มนุษย์เช่นกันที่ปรารถนาที่จะอยู่ในที่สูง ในเมื่อท่านให้โอกาสข้า ข้าก็ขอรับโอกาสนั้นไว้ เจ้าไม่ต้องห่วง ข้านำเรื่องไปบอกกับท่านผู้อาวุโสก่อน ขอบคุณท่านผู้อาวุโสตู่ ข้าขอถามได้ไหมว่า หากข้าติดตามผู้อาวุโสตู่แล้วสถานะของข้าจะเป็นอย่างไร เจ้าจะกลายเป็นศิษย์ของแดนฉีเฉียวอย่างเป็นทางการ แล้วข้าต้องปฏิบัติตัวเช่นไร หากว่าเจ้าอยู่ในการดูแลของข้า เจ้าจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ขัดต่อกฎแดนสีเขียว ข้าขอทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลอาณาเขตจิตวิญญาณไฟได้ไหม หืม ทำไมเจ้าถึงอยากดูแลมัน ตอนนี้มีผู้ดูแลอยู่แล้ว แม้ว่าโจเจิ้งจะไม่ทำงานไม่ได้ดีมากนัก แต่เขาก็ยังไม่ทำผิดอะไร เป็นการยากที่ทำให้เขาพ้นจากตำแหน่งผู้ดูแล แล้วถ้าหากว่าเขาทำผิดล่ะ เจ้ากับโจเจิ้งมีปัญหากัน ทำไมเจ้าถึงอยากไปแทนที่เขาล่ะ เรื่องของเมื่อวาน ผลจิตวิญญาณท่านคนไก่ไม่ได้กินเข้าไป แต่มีคนขโมยมันออกไปจริงๆ หยางไค่ เจ้ารู้ไหมว่ามีคนตายเพราะกล่าวอะไรเช่นนี้ออกมา ตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อ แต่ข้าเพิ่งได้รู้ กล่าวให้ดี หลังจากที่ข้ากลับมาที่สวน สิ่งแรกที่ข้าทำคือการนับจำนวนผลผลิตที่ได้รับ จนพบว่ามันหายไป หลังจากนั้นข้าได้มองหาต้นตอ ต้นไปพบว่ามันถูกเอาออกไปเพียงไม่กี่ก้านธูป ข้านั้นกังวลใจมากในตอนนั้น และได้หาวิธีที่จะค้นหาความจริง แต่ไม่มีเวลามากพอ เพราะว่าท่านและหัวหน้าผู้ดูแลมาถึงในตอนนั้นพอดี และก็อย่างที่ท่านได้เห็นเมื่อวานนี้ เจ้าจะบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโจเจิ้ง จนกว่าที่จะมีหลักฐานมากพอ ข้ายังไม่กล่าวอะไรมาก อีกไม่นานผู้อาวุโสตู่จะได้เห็นการแสดงดีๆแน่ <laughs>